เจมอนศูนย์ศูนย์เจ็ด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ วันนี้สวัสดีวันโกน วันนี้วันโกนแหละมาปล่อยก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ตลาดปิดเดี๋ยวมันจะไม่คึกคักก็ขอไปปล่อยนี้นะคะอ่ะวันนี้เราไปเอาปลามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมากล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาไปพร้อมๆกันนะคะ ใครมาเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะค่ะเดี๋ยวเราไปปล่อยเลย ดัดส่องเหรอทำไมอ่ะพ่อ โอ
โอเคได้พ่อ
เค เดี๋ยวเรา กล่าวคำพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวตั้งนะโมก่อนเนาะอ่ามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
อิมินาสักกาเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
อีกทั้งคุณบิดามารดา
อีกทั้งคุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
คุณทานบารมี
คุณทานบารม
ศีลีบารมี
ศีลบารมี
เนกขัมมะบารมี
เนกขัมมะบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
ขันติบารมี
ขันติบารมี
สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารมี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
มีระลึกได้ก็ดี
มีระลึกได้ก็ดี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ด
ขอี บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆ
ศัตรูใดๆ
อย่ามาพ้องพาน
อย่ามาพ้องพาน
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวรา
อเวลา
อัพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
อนีคา
อานีคา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตานัง
ปาริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ในกาลปัจจุบันนี้เถิด
ในกาลปัจจุบันนี้เทอญ
นิพพานาปัจจโยโหต
นิพุพานะปัจจโยโห
สาธุ อ่ะ กล่าวคำอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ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  นะคะนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาปลาลงท่าน้ำกันนะคะนะคะนะคะ ใครที่ร่วมบุญกันแล้วขอให้ได้ขึ้นสวรรค์หนึ่งแสนชาติหนึ่งแสนภพหนึ่งแสนนะคะนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราคิดคำไม่ได้ไอ้นู้นเขานรกอันนี้เราไปสวรรค์เลยกันนะคะนะคะนะคะ มีใครเข้ามาดูไหมไม่รู้ไม่ได้ดูหน้าจอเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลงท่าน้ำกันวันนี้แดดแรงมากเลยสวัสดีวันโกนนะคะทุกคนค่ะใครที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์วันนี้วันนี้เรามาก่อนวันหนึ่งเนาะเพราะวันอาทิตย์ตลาดมันปิด ไปเดี๋ยวเราลงท่าน้ำกัน ได้ไหม ชันนะ
แม่ยังสวยยังสาวอยู่ หน้าครองใจคุณพ่อมาถึงทุกวันนี้
<laughs>
เป็นคนที่ใช่สำหรับแม่แม่ยังสวยยังสาวอยู่ หน้าครองใจคุณพ่อมาถึงทุกวันนี้
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งกันก่อนเพราะมายืนแล้ว แดดร้อนวันนี้สมาชิกน้อย สวัสดีค่ะ ใครมาดูขอยขึ้นสวรรค์หนึ่งแสนภพหนึ่งล้านภพ <laughs> นะคะนะคะนะคะ
เออนะคะนะคะ มันจะไม่ยอมจ่ายเงินเขาใช่ไหม
นะ
นะคะนะคะนะคะ
ดิฉันจ่ายค่าปลาเขาแล้วนะคะนะคะนะคะ
ปล่อยเป็ด
ถือนะคะนะคะนะคะ
โอเค
ถือนะคะ
ไม่เคยวันกัน
ถอยให้เห็นถอยไปอีกให้เห็นตะกร้านี้
อ่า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 
นะคะนะคะ
นะคะนะคะนะคะ โอเค
เอาค่ะ ใครที่สาธุก็ขอให้ได้บุญไปเลยนะคะสองแสนภพสองแสนชาตินะคะนะคะ ก็วันนี้เรามาปล่อยปลาวันโกนกันนะคะนะคะ ทุกคนค่ะ
นะคะนะคะนะคะ
นะคะนะคะนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะนะคะ
ได้เลย
เมื่อกี้พี่ตาถ่ายแนวแนวแนวตั้งยัง โอเคปล่อยเลย
ไม่บอกข้าประจำนี่เหรอ
มือไม่ว่าง
เอาไม่ว่างโอเคพ่อปล่อยปลาหมอกันเลย
หรือพ่ออยากปล่อยปลาสวายบ้างเหรอ
ก็ได้อยากปล่อยก็
นะคะนะคะแกะน้องปลาสวายออกก่อนนะคะเออถ่ายภาพนี้ให้พ่อยัง
อ่าเนี่ยเดี๋ยวตัวเติร์ให้
มาพี่พักทำให้
สงสารน้องเมื่อกี้ตอนจับน้องใส่ถุงน้องก็ดิ้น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 
เอาเอาใส่ถังก่อนนะพี่พักว่านะ
ค่ะค่ะ
ตัวเติร์
ตัวเติบ
โอ้ยต้องรีบปล่อยเลยน้องอยู่ไม่ค่อยบายตัวน่ะ
ใช่น้องตัวงอ
เออเอาเลยลูกเอาเลย
โชว์กล้องโชว์กล้องโอ้ดัดดัดตัวกัน โอ้
ปล่อยแล้วนะคะ
พี่พักน่ารักมากเลยปล่อยน่ารักมาก
ไม่อยากจะโดนน้องไม่อยากจะโดนน้องเอ็นดูเขา คนน้องมา
อ่ะแม่แม่แม่พี่ตาปล่อยถ่ายแม่ เดี๋ยวเขาถ่ายเอง
ปลาสวายไปนะจ๊ะ
เออ
อ่าให้นุกอ่ะ นุกก่อน มาแม่ไปเลย โอ้ยปลานี่สวายสวยมากเลยตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย วันนี้น้องไม่โดนแกงส้มแล้วนะคะ ว่าเราเอามาปล่อยแล้วนะคะ นะคะนะคะนะคะ
กันนะคะ
ไปปลาสวายกันนะคะนะคะ ไอ ไปค่ะน้อง เออ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกก็สวยมากเลยวันนี้
เอาเลยแม่แม่กับแม่กับคนละถุง
แม่กับพ่อก็ได้
พ่อพ่อมาปล่อยปลาดุก ไปคู่แม่หน่อย เดี๋ยว เดือนเกิดเดือนเกิดทำบุญให้ครบทุกปลา อันนั้นให้พี่พักบอย เดี๋ยวพ่อปล่อยปลาไหลหอยขมแล้วก็สวายด้วย
ปลาไหลหอยแม่น้องไม่ได้ปล่อยเหรอ
เอาปล่อยด้วยกันปล่อยด้วยกันอ่ะ เอาพ่อพ่อเป็นคนเท
เอาลูกเธอ
อันนี้ของน้องนิชาปลาปล่อยนะวัดไห่ในร่วมบุญมานะคะ มีสามชนิดหอยขมปลาไหลแล้วก็อะไรนะปลาสวายตัวเล็ก เมื่อกี้เราปล่อยปลาสวายโคตรพ่อโคตรแม่แล้ว <laughs> อันนี้เรามีรุ่นลูกมาด้วยค่ะไปแล้วนะ
ปลาสบายสบายลูก
อันนี้ข้างล่างเขาเป็นดินเหนียวใช่ไหมที่นี่
โอเครวมใจปล่อยปลาดุกด้วยกันแม่มา
อ้าว
รวมใจจ้า
มาเลยมามาเรื่องรวมใจจ้าปล่อยปลาดุกด้วยกันค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ไปละเด้อไปละเด้อโอเคไปละเด้อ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 
ไปละเด้อไปละเด้อ บ๊ายบาย รักษาตนให้รอดปลอดภัยนะ
ปลอดภัย
เอาเลย
บุญกุศลที่ขอเรียกเป็น
หอยมันลอยนี่คือหอยมันตายหรือหอยมันอะไร ใครได้บุญกันทุกๆคนนะคะทุกคนค่ะวันนี้ใครได้มาชมไลฟ์นี้ก็ขอให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าได้บุญกันเลยแสนภพแสนชาตินะคะนะคะนะคะ
ปิดคลิปปิดคลิป
อ่ะ วันนี้เสร็จสับได้ทั้งหมด สิบห้า กิโลอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญทั้งที่นี่แล้วก็ออนไลน์นะคะแล้วก็ที่ตลาดนี้นะคะอนุโมทนาบุญท่านให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ สาธุ วันนี้มามาเร็วไปเร็วเอาถอยหลังตาก็บอกให้ถอยหลัง
ใช่
วันนี้วันนี้มาเร็วไปเร็ววันนี้วันโกนทุกคนวันนี้เรามาปล่อยก่อนวันโกนเพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ตลาดปิดมันไม่คึกคักไง เดี๋ยวเราไม่เจอแม่ค้าน่ารักน่ารักอ่าเรามาเดี๋ยวเราจะได้เจอแม่ค้าเราได้มาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันแล้วเจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีหนเดี
วันนี้
ยว
สาธุ
สาธุ